สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณละมุนนะคะ วันนี้คุณละมุนมีเรื่องประทับใจสินค้าตัวไหนมาเล่าให้เราฟังคะ
อ่าประทับใจตัวสินค้าวิทย์นะคะเกี่ยวกับบำรุงสายตานะคะเพราะว่า
สีส้มใช่ไหมคะ
ในช่วง คะ
ตัววิสสีส้มเนาะ สีส้ม
ใช่ใช่วิทย์สีส้มค่ะ
อ่า ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือคือพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วมัน มันปวดตรงที่หัวตานะคะแล้วก็มีขี้ตาด้วยเพราะปกติเราเราไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
อาจจะด้วยเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะดูในเรื่องของคอมพิวเตอร์นานหรือว่าโทรศัพท์นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะก็เลยแบบว่า มีมีผลข้างเคียงว่าเราปวดตาแล้วเราไม่เคยแบบ อ่ามีขี้ตาอะไรเงี้ยเวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่าในลูกตาของเราอ่ะมันเหมือนกับว่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บเหมือนกับแก้วตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงปลายหางตาเนี่ยมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยตกใจเอ๊ะเราไปติดเชื้อหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งมันมีปวดด้วยสองก็คือตรงหัวตาเนี่ยมันเป็นออกแดงๆนะคะเพราะว่าเราอาจจะไปขยี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามือเราก็ทำความสะอาดอยู่แต่มันอาจจะมีเชื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนะคะ อ่าทานตัววิทย์เนี่ยไปสามวันนะคะจากที่อาการเราปวดตาแล้วก็ มีปัญหาเรื่องตรงที่ว่าตรงหางตาเนี่ยมันดังเหมือนกับ เหมือนมีเศษแก้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบอกไม่ถูกเราก็ไม่เคยเป็นแล้วเราก็ตกใจ ก็เลยทานวิทย์เนี่ยวันละสามซองนะคะร่วมด้วยกับอูมินะคะ ซึ่งเราก็ทานวันละสามซองคืออูมิสามซองแล้วก็วิทย์สามซองนะคะ ก็สามวันผ่านไปอาการก็คือหายไปก็คือปกติคือเราไม่มีปวดตาไม่มีอาการดังครอบแคบที่แบบปลายหางตาแล้วก็ตรงหัวตาเนี่ยก็คือไม่แดงเหมือนกับครั้งแรกๆที่ที่เราเจอวันแรกๆนะคะ
อืม
คือทานไปประมาณสามวันนะคะ มันก็เลยกลับมาปกติ
เดี๋ยว อีกนิดนึงค่ะ คุณละมุนทานอะไรบ้างนะคะ ขออีกครั้งหนึ่ง วิสตัวสีส้มที่ช่วยดูแลตาเนี่ยทานกี่ซองคะ
ก็ ก็ ค่ะวิตสีส้มนะคะ วันละสามซองก็คือเช้ากลางวันเย็น
อ๋อ วันละสามซองเลย
นะคะ
เพราะว่าเราอาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เราก็ขออัดนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วอีกตัวหนึ่งคือ
อีกตัวหนึ่งก็คืออูมินะคะอูมิก็คือวันละสามซองเหมือนกันเพราะว่าเรากลัวมันมีอักเสบหรือว่าเราติดเชื้ออะไรพวกเนี้ย
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ช่วยเรื่องเพิ่มภูมิต้านทาน
อืม
แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของการอักเสบได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ สีเขียว
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยกินควบคู่กันไปเลย หมายถึงว่าอูมิหนึ่ง วิสหนึ่งต่อไปเลย เช้ากลางวันเย็น
ใช่ค่ะใช่
สามวัน
สามวันค่ะเพราะว่าในในที่ทำงานเนี่ยมันมีเด็กที่เป็นตาติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบ บางทีเราต้องไปตั้งเครื่องตั้งอะไรให้เขาเวลาที่เขาตรวจสอบงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าจากตรงนั้นถึงแม้ว่าเราจะล้างเจลแอลกอฮอล์หรือมันอาจจะไม่สะอาดเท่าที่ควรแล้วบางทีเราอาจจะเผลอไป จับหน้าจับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ตัวซึ่งเราก็ให้เขาไปตรวจแล้วทีนี้เราเรามาเจอเอ้ยทำไมเรามีอาการแบบนี้ซึ่งเราไม่เคยมีอาการในเรื่องของแบบ ตามันแบบแสบหรือว่ามีการปวดตรงหัวตาแล้วก็เป็นขี้ตาแล้วก็มีแบบเสียงดังก๊อบแก๊บอะไรเวลาเราจับหางตาแล้วมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนกับ
อืม
มันมีเศษหรืออะไรเงี้ยไปอยู่ด้านข้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลัว
น่าน่า น่าจะเป็นพวก
ค่ะ ก็เลยแบบ
น้ำตาคั่งนะครับเสียงน้ำมันก๊อบแก๊บเสียงน้ำเป็นเสียงน้ำอะครับ
อ๋อเหรอคะ
แบบอักเสบเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละคือคือเราไม่เคยเป็นไงแล้วทีนี้ในสภาวะการแบบเนี้ยเราก็เลยแบบว่าเออต้องต้องอัดแล้ว
ไม่อยากป่วยเนาะ เพราะว่า
ใช่ไม่อยากป่วยก็เลยแบบ
ไม่อยากป่วยอะไรพวก
ทานมาแล้วสามซองค่ะ
อืม
แล้วก็นั่นแหละค่ะคือทานอูมิสามซองก็คือเช้าสองกลางวันสองแล้วก็ก่อนนอนสองทานไปสามวันเนี่ยอาการก็เลย
อ่าก็คืออูมิวิสคู่กัน เช้ากลางวันเย็นไปเลย
ค่ะเป็นปกติ ค่ะ
อืม อาการปกติคือภายในสามวันสังเกตได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าตื่นเช้ามาเบ้าตาดีขึ้น
ใช่ใช่ ค่ะ
ขี้ตาแห้งนะคะ แล้วก็ตัวก็แก๊กก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่คือตัวก๊อบแก๊บมันก็ไม่มีแล้วก็ไม่ปวดตาแล้วตรงแบบหัวตาเนี่ยมันก็ไม่แดงนะคะแล้วก็คือทุกอย่างกลับมาปกติพอวันที่สี่พี่ก็เริ่มสังเกตดูว่าเออมันมันเป็นแบบลักษณะแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็อ่าใช้ใช้สายตาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ไวมาก อืม อื
ก็เลยแบบประทับใจตัววิทย์กับอูมิมากๆนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะคะเหมือนกับเคสอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อ่ะแล้วแล้วพอพอวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกนี่คือกินยังไงอะคะ
ก็ต้องขอบคุณ ก็ก็ยังกินเมนเทนตัวนี้อยู่ค่ะเพราะว่าเรา
กินกินสามกินสามเวลาหรือว่าพอดีขึ้นแล้วเราลดเวลากินลงอะคะ
เรากลัว อ๋อก็คือกินกินเมนเทนเป็นเจ็ดเจ็ดวันอยู่ค่ะณตอนนี้คือวันนี้ก็คือวันที่เจ็ดแล้วค่ะก็คือ
อ๋อ
ด้วยความที่แบบว่าเราเรากลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากลัวสถานการณ์อย่างนี้ด้วยมันมีโควิดด้วย
ก็คือให้กินแบบนี้เลยเจ็ดวัน
มีแบบว่าคือเราทำงานกับองค์กรคนเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเรา จะไปเผลอติดเชื้อหรืออะไรมาเงี้ยค่ะก็เลยป้องกันตัวเองไว้ก่อนค่ะ
อืมก็คือตอนนี้กินกินวันละอ่ากินสามมื้อเลยนะคะวันมื้อละสองซองนะคะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยอ่ะตอนนี้ก็คือตั้งใจจะกินอยู่ที่เจ็ดวันเนาะเพราะว่าเจ็ดวันน่าจะได้เข้าไปช่วยฟื้นฟูอะไรช่วยได้ค่อนข้างทันเวลาตอนนี้คือผ่านไปแค่สามวันนี่คืออาการก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ก็คือยังกินอยู่ ค่ะ ค่ะ อาการก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็ เราก็ไปไอ้นี่ด้วยไปฉีดวัคซีนก็ก็ดีด้วยค่ะไม่มีผลข้างเคียงอะไรเพราะว่าหลายๆคน
อ๋อก็คือ พอมีอาการแสบตาแล้วเราต้องมีคิวไปฉีดวัคซีนด้วยเลยรู้สึกกังวลเข้าไปใหญ่ก็เลยต้องกินฟื้นฟ
ใชู่ใช่
อ๋อกินฟื้นฟูวันนี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือพอไปฉีดมาเสร็จเนี่ยคือเราไม่มีผลข้างเคียงเลยนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ก่อนที่จะไปฉีดเราก็ ทานอูมิสองซองนะคะตามที่รุ่นพี่แนะนำนะคะแล้วก็กินเอ็กโซหนึ่งซองนะคะคือหลังทานข้าวเสร็จสักครึ่งชั่วโมงเราก็ทานทานอูมิกับเอ็กโซก่อนที่จะไปฉีด
อื ม
แล้วก็พอไปถึงประมาณเราออกจากบ้านเก้าโมงไปถึงที่โรงพยาบาลประมาณสิบโมงกว่าๆเงี้ยค่ะ เราก็ได้รับการฉีดนะคะแล้วก็พอหลังกลับมาที่บ้านประมาณเที่ยงนะคะก็เริ่มง่วงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหิวหรืออะไรแต่ว่าคือมีอาการง่วงแล้วก็หลับตื่นขึ้นมาก็ไม่มีผลข้างเคียง นอนหลับไปประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ นะคะ
ไม่ได้มีผลข้างเคียง
ก็คือจริงๆแล้วคุณละมุนเนี่ยทานอูมิเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันที่ได้รับวัคซีนก็เลยไม่ได้ไม่ได้หยุดอะไร เพราะเราทำเป็นปกติอยู่แล้วอ่าเราทานเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ร่างกายคุ้นชินอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องหยุดอ่าไม่จำเป็นจะต้องหยุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ฉีดรับวัคซีนมาแล้วเนี่ย ก็ยังทานได้ปกติอยู่ ก็ช่วยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ก็ ค่ะต้องขอบคุณอูมิกับวิทย์ค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่ละมุนมากค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณพี่ละมุนมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.